สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเสียงอาจจะ แห้งๆนะครับเหือดแห้งไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่า หวัดลงคอนะครับผมแต่ก็อยากจะทำคลิปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเน้นเรื่องการกำจัดข้าวดีดเด้งนะครับ โดยละเอียดเลย แล้ว เป็น สามวิธีนะครับที่ได้ที่ได้ผลจริงนะครับที่ผมทำแล้ว แล้วมันได้ผลนะผมก็อยากจะมา พูดกับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อเป็น แนวทางนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้นำไป ทำจริงในแปลงเพราะผมเชื่อเลยว่าทั้งสามวิธีที่ผมจะอธิบายทั้งต่อไปนี้นะครับ มันใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับข้าวดีดนะครับคือข้าวอะไร พี่น้องเกษตรกรนะครับคงสงสัย ข้าวดีดนะครับผม มันคือวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดจากการผสมระหว่างข้าว ปกติทั่วไปนี่แหละครับผมกับข้าวป่านะครับ ลักษณะของข้าวดีดนะครับที่เราสังเกตเห็นเลยคือ มันจะมีหางนะครับเมล็ดลาย นะครับหรือว่าบางเมล็ดนะครับเขาก็จะไม่แสดงออกทางภายนอกนะครับก็คืออาจจะเหมือน เมล็ดข้าวทั่วไป แต่ เขาจะดีดร่วงนะครับก็คือเขาจะพอเขาเริ่มแก่แล้วนะครับที่เขาจะพร้อมที่จะงอกแล้วเนี่ยเขาจะรีบดีดตัวเองนะครับลงสู่พื้นนะครับมันก็จะเหลือแต่ก้านโดโดเนาะ ก็คือส่วนนี้เราไม่สามารถที่จะเก็บผลผลผลิตเขาไปขายได้นะครับผม มันก็คือ ต้นเหตุของคำว่าข้าวดีดนะครับ การขยายพันธุ์นะครับและการแพร่กระจายสายพันธุ์ทำไมถึงไวมากนะครับหลายคนต้องสงสัยแน่นอนนะครับว่า ข้าวดีดนะครับบางแปลงนะครับมีอยู่แค่สิบรวง ยี่สิบรวง ปีนี้ตัดออกนะครับปีนี้จ้างคน เอายาป้ายนะครับยาฆ่าหญ้าป้ายออกตายแต่ปีต่อไปทำไมขึ้นมากกว่าเดิม นะครับการแพร่กระจายของข้าวดีดนะครับจำไว้นะข้าวดีดเกิดจากการผสมพันธุ์นะครับจากกับข้าวป่า แล้วก็ข้าวธรรมดานะครับ พอมันเกิดแบบเป็นข้าวดีดเนี่ย มันก็เป็นข้าวดีดที่สมบูรณ์แล้วนะครับพอข้าวดีดเป็นมีมันมีเกสรเนี่ย ระหว่างที่ว่าเราจะตัดข้าวดีดนะครับหรือว่าเรากำจัดข้าวดีดได้นะครับการที่เราจะดูว่าต้นไหนเป็นข้าวดีดหรือไม่ใช่ข้าวดีดก็คือ ต้องรอให้เขาออกรวงแล้วนะครับแล้วก็มองลักษณะภายนอกเอา ถ้าต้นไหนที่มองลักษณะภายนอกออกเราก็จะตัดออกนะครับแต่ระหว่างที่เราตัดอ่ะ มันก็มีเกสรนะครับเกสรเขาก็จะปลิว ปลิวในระยะที่เขาปลิวเนี่ยหลายเมตรนะครับผม ปลิวผสมกับรวงข้าวจริงเราเนี่ยพอรถเกี่ยวอ่ะ เออถ้ารวงไหนอะข้าวจริงเราเนี่ยเกิดการผสมพันธุ์กับข้าวดีดแล้วอะ รถเกี่ยวเกี่ยวนะครับมันก็จะต้องร่วงหล่น พอร่วงหล่นบนพื้นนาเนี่ย มันเกิดในรุ่นต่อไปครับมันก็จะเกิดการกลายพันธุ์ รุ่นต่อไปนะครับอาจจะแสดง ลักษณะภายนอกก็คือไม่สามารถที่จะแยกออกได้ระหว่างข้าวดีดกับข้าวจริง เพราะว่ามันเกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ยิ่งแปลงไหนที่ไม่มีการ กำจัดเลยนะครับไม่มีการล่อไม่มีการกำจัดเลย ผมจะบอกเลยว่า ข้าวดีด จะเป็นเหมือนข้าวดีเราในนาทั่วไปเลยนะครับผม เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าต้นไหนคือข้าวดีดนะครับต้องกำจัดทั่วทั้งแปลง มันก็จะทำให้เราขาดทุน นะครับผมตรงนี้ก็ อาจจะเป็นความรู้นะครับที่ พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็คือ ผมไม่แนะนำนะครับวิธีที่ เกี่ยวหรือว่าวิธีที่ป้ายนะเพราะว่า สองวิธีเนี้ยมันจะทำช่วงที่ข้าวดีดเป็นรวงเท่านั้น ซึ่งพอข้าวดีดเป็นรวงมันจะมีเกสรแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วตรงนั้นนะโอเคนะครับผม วิธีการกำจัดนะครับข้าวดีดเลยวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีนี้ง่ายๆครับผมเป็ดไล่ทุ่ง สำหรับบ้านผมเนี่ยเออนะครับสำหรับบ้านผมเนี่ยเขาจะมีเป็ดไล่ทุ่งนะครับมาทุกปีผมจะให้เลี้ยง ในนาผมทุกปีเลย แต่แปลงอื่นๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่า หลายแปลงนะครับห่วงนะห่วงเป็ดเลี้ยงนะครับผม ผมจะบอกเลยว่าเป็ดไปเลี้ยงในนาเราเนี่ยโคตรดีเลยนะ ได้ทั้งขี้เป็ดนะครับผม ได้ทั้งกำจัดข้าวดีดได้จากกำจัดเมล็ดหญ้าที่มันร่วงนะครับอ่า นะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นภาพประกอบนะครับที่ผมไปหามานะครับผม สำหรับแปลงที่เขาลงไว้นะอันนี้ไม่ใช่แปลงผมนะครับ เป็นแปลงอื่นที่เขาลงไว้ในสื่อออนไลน์นี่แหละผมไปเอามายกตัวอย่าง นี่นะครับ ก็คือง่ายๆคือเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเลี้ยงหลังจากที่อันนี้คือตอยังเขียวอยู่เลย รถเกี่ยวเกี่ยวแล้วนะครับอ่าแล้วเราก็เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งได้เลย เป็ดไล่ทุ่งมันจะกินหมดครับผม เมล็ดหญ้าหนอนแมลงที่หอยเชอรี่ที่มันอยู่ในพื้นนาเนี่ยเขาจะกินหมด แล้วเป็ดเนี่ยเขาก็จะถ่ายนะครับขี้ออกมากลายเป็นปุ๋ย ปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับผม นี่ นี่นะครับอันนี้คือพื้นนาของผมแล้วนะครับอันนี้คือพื้นนาที่ผมไปถ่ายมาวันนี้เลย สำหรับการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะครับ จะเห็นเลยว่า ไม่มีที่เห็นเนี่ยครับผมแทบไม่มีอันนี้คือต้นหญ้านะครับเนี่ย ที่ขึ้นมานะครับ แทบจะไม่มี ข้าวขึ้นเลยนะครับแล้วก็แทบจะไม่เห็นเมล็ดข้าวเลยนะครับมีแต่เมล็ดแกบนะ ดูภาพต่อไปนะครับ นี่นะครับมองภาพโดยรวมก็จะมีแต่ ตอข้าวนะครับที่เขียวๆ ที่ตรงพื้นนะครับผมเป็ดไล่ทุ่งกินเอี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดหญ้าเมล็ดข้าวนะครับหอยเชอรี่ กินไม่เหลือครับ เห็นไหมครับผมกินไม่เหลือครับอันนี้จะเป็นหญ้าแห้วหมูนะครับไม่ใช่ข้าว เอี่ยมจริงๆครับผมผมไปดูมาวันนี้ นะครับเดี๋ยวเราดูคลิปนะครับเดี๋ยวดูของผมเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไว้ด้วย จากอันนี้แหละครับผม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดคุยกัน วิธีที่สองนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้เสียงอาจจะไม่เหมือนปกตินะครับพอดี หวัดลงคอนะครับผมเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะครับแต่ก็ ยังคงให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดนะครับถึงการกำจัดข้าวดีด ในแปลงนานะครับหลังเก็บเกี่ยว ผมบอกเลยว่าแปลงไหนที่มีข้าวดีดนะครับต้องฟังคลิปนี้นะครับเพราะว่าผม ปฏิบัติจริงนะ วิธีการกำจัดข้าวดีดของผมอะแทบทุกครั้งนะครับผมจะใช้อยู่สามวิธี นะครับคือคือวิธีที่หนึ่ง การใช้เป็ดไล่ทุ่งนะครับเข้ามาเลี้ยงนะครับ วิธีที่สอง การ ใช้นะครับยาฆ่าหญ้าหรือว่าเผาไหม้นะครับฉีดหลังเก็บเกี่ยวนะครับก็จะเห็นทางด้านนั้นเป็นโดรนนะครับวันนี้ผมก็จ้างโดรนมาฉีดยาเผาไหม้นะครับแล้วก็ข้อที่สามข้อสุดท้ายก็คือการหมักย่อยสลายฟางนะครับผมไข่เป็ดยังหลงเหลืออยู่เลยครับเนี่ย น่านกน่าจะกินนะครับ เขาเพิ่งมาเลี้ยงไปนะครับพอดี การย่อยสลายฟางนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเป็นข้อๆไปนะครับว่าแต่ละข้อ มันดียังไง เดี๋ยวก่อนที่จะไปอธิบายนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายโดยละเอียดเลยนะครับว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยที่ผมใช้วิธี ใช้วิธีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ย มันดียังไง วิธีที่สองนะครับในการใช้ยาฆ่าหญ้าพ่นผมใช้ยาตัวไหนบ้าง นะครับพ่นช่วงไหน อ่าแล้วก็ ข้อที่สามนะครับผมก็คือการย่อยสลายฟางนะครับมันใช้ได้ผลจริงไหมเพราะพี่น้องเกษตรกรหลายคน เอาไปทำตามแล้วนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังโดยละเอียด ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจช่องเล็กๆร่มโพชาแนลนะครับเพราะว่าผมเป็นช่องที่ทำจริงนะครับผมทำจริงพูดจริง ผมทำสิ่งใดนะครับผมก็พูดสิ่งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับเดี๋ยวจะขอให้ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ชม นะครับผมชมวิดีโอ เป็น แนวเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับผม ก่อนที่ว่าโดรนจะขึ้นนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ บริเวณที่ว่าผมเลี้ยงเป็ดนะครับ ผมจะแทบไม่เห็นเมล็ดข้าวขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า เป็ดเขาไซกินหมดครับผม เหลือเหลือแต่เม็ดที่ว่าเป็นแกบนะครับเนี่ยเหลือแต่เม็ดที่เป็นแกบที่ไม่ได้กินนะครับ ส่วนเม็ดที่สมบูรณ์นะครับ เป็ดเขาไซกินหมดแทบไม่มีเหลือเลยนะครับ อันนี้คือเมล็ดหญ้านะครับ ต้นหญ้าขึ้นนะ ไม่ใช่ข้าวนะครับ นี่นะครับ เป็นหญ้าขึ้นนะที่เห็นนะครับ ข้าวก็จะมีบ้างนะครับ แต่ก็น้อยนะครับ แทบไม่เห็นเลย ไอ้ที่เห็นตรงนี้มันเป็นตอข้าวนะครับ ที่มันแตกเนี่ยที่มันแตก นะครับ นี่ครับผมจะให้ดูนะครับเมล็ดข้าวนะ เมล็ดข้าวที่เขาแตกตอเขาก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ แต่มันเป็นเม็ดสีเขียวอยู่นะครับ ยังเป็นน้ำนมอยู่ พวกนี้มันยังไม่สามารถที่จะ งอกได้นะครับ มันต้องเหลืองมันต้องสุก ซึ่งผมก็กำลัง ทำการ พ่นนะครับพ่นยาอยู่นะตอนนี้ ก็ จะหาเดินดูนะครับว่า คือแปลงเนี้ยผมเกี่ยวเสร็จนะครับ ผมก็พ่นยา อ่าย่อยสลายฟางตอนนี้ฟางมันไม่มีแล้วนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกร เดินดูได้เลยครับ ตอนนี้ผมจะพาเดินดูเลย เห็นไหมครับผม ฟางแทบไม่มีหลงเหลือแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำนะครับ เดี๋ยวผมหมักไว้แล้วก็สูบน้ำเข้านะครับ แล้วเป็ดก็ลงมาย่ำด้วยนะครับ มันก็จะเหลือแต่ ตรงนี้ครับผมเหลือแต่ที่ว่าฟางที่มันที่มันไม่ได้อยู่กับดินเนาะมันก็ อาจจะไม่ถูกจุลินจุลินทรีย์นะครับ แต่มันก็พร้อมที่จะ ย่อยสลายนะครับ เป็นปุ๋ย นี่นะครับ ให้เดินดูเลยนะ นี่นะครับโล่งเลยนะครับ ผมมีแต่ข้าวตอนะครับ ผม ก็คือใช้สามวิธีนี้ เชื่อผมนะครับ ลองลองทำดูนะครับ นี่นะครับให้เห็นนะ ว่าเป็ดไล่ทุ่งนะครับ มีประโยชน์ขนาดไหนนะครับ ดูจากผืนนานะครับนี่ อ่านะครับผมสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการใช้เป็ดไล่ทุ่งเลี้ยง ในนาข้าวนะครับ หลังเก็บเกี่ยว ผมจะให้ดูนะครับว่าในพื้นที่จริงนะครับ แปลงจริงที่เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแล้ว จะเป็นยังไงนะครับผล ก็จะเห็นไหมครับ เห็นเห็นบริเวณไหมครับว่า มันจะเรียบผิดปกติเนาะเพราะว่ามันโดน ตีนของเป็ดไล่ทุ่งนะครับ เหยียบย่ำแล้วก็ไซกินเมล็ด ผมจะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ แทบไม่มีต้นข้าวแม้แต่ต้นเดียวนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย อันนี้เป็นต้นหญ้านะครับเนี่ยอันนี้เป็นหญ้านะครับ แล้วครับผม เขาเรียกว่าข้อดีนะครับของการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะครับ ผมจะพาให้เดินดูทั่วๆนะ ไม่ใช่ว่ามีบริเวณนี้บริเวณเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่เขียวๆเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยคือเป็นข้าวแตกตอนะครับ อ่าเป็นข้าวแตกตอ นี่นะครับให้ดูเลยนะครับ มีแต่ต้นหญ้านะครับผมโคนสีแดงนะครับผมโคนสีแดงนี่ไม่ใช่ข้าวนะครับ ว่าเป็ดไล่ทุ่งเขาไซกินนะครับไซกินเมล็ดข้าวที่ร่วงเนี่ยพวกเมล็ดข้าวดีดเมล็ด ข้าวที่ร่วงจากการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับผมเขาสามารถที่จะ หากินได้เอี่ยมนะได้เอี่ยมผมทำแบบเนี้ย มา หลายปีแล้วนะครับผมแล้วมันก็รู้สึกว่าข้าวดีดเบาลงไปได้เยอะเลยนะครับนี่คือการลงพื้นที่จริงนะครับเนี่ยให้เห็นนะครับผมว่าพื้นนะครับสะอาดแค่ไหนนะ นะครับ วิธีที่สองนะครับผม พ่นยากำจัดนะครับ ยาเผาไหม้ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีการล่อให้ขึ้นนะครับ แต่ที่ผมพ่นในวันนี้ผม ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้ไปล่ออะไรนะ ผมปล่อยนะครับเพราะว่าฝนมันเป็นหน้าฝนเนาะหลังจากที่ผมเก็บผมเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับผมก็ ใช้วิธีการ ปล่อยให้มันขึ้นนะครับก็จะมีการพ่น เขาเรียกว่าพ่นยา ย่อยสลายฟางนะครับผมผมพ่นยาย่อยสลายฟางแล้วก็ ปล่อยให้ข้าวดีดมันขึ้นนะครับมันขึ้นจากตอมันขึ้นจากเมล็ด นี่นะครับ ยานะครับผมที่จะใช้ในการพ่น ก็คือยาเผาไหม้เท่านั้นนะครับผมวงเล็บไปเลยนะ ถ้าใครพ่นยาดูดซึมนะครับมันจะมีปัญหากับดินนะครับดิน แต่ถ้าเราพ่นยาเผาไหม้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหากับดินนะครับ แต่มันจะมีปัญหาเฉพาะแปลงที่ว่ามีความชื้นนะครับถ้าเราพ่นยาเผาไหม้เนี่ย ไม่กี่วันนะครับประมาณสองอาทิตย์ถ้าเราไม่ไถหรือว่าเราไม่ตีนะเดี๋ยวมันจะแตก แต่ถ้าเราพ่นยาดูดซึมเนี่ย ข้าวมันจะไม่แตกข้าวมันจะตายยันรากเลยแต่ดินมันก็จะเสียไปด้วย นะครับ เห็นไหมครับรวงข้าวนะครับยังเขียวอยู่เลยนะ ข้าวลักษณะเนี้ยไม่สามารถที่จะแพร่ขยายพันธุ์ได้นะครับเพราะว่า เขายังไม่สมบูรณ์พันธุ์เขายังเป็น น้ำนมอยู่เลยนะครับนี่ไหมครับเห็นลักษณะไหมครับตอข้าวผมก็คือ ผมพ่นวันนี้ ยังไงก็ ไม่ทันได้แก่นะครับตายก่อน นี่นะครับ ข้าวเพิ่งเป็นน้ำนมนะครับยังไงก็ทันนะครับข้าวดีดไม่ทันได้แพร่ขยายนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมใช้ยาอะไร นี่นะครับผม ยาที่ผมใช้ สารกำจัดวัชพืชนะครับ เป็นยี่ห้อของเวฟต้านะครับก็จะเห็นชื่อสามัญนะครับ กูโฟติเนตครับแอมโมเนียนะครับ ใช่ไหมแอมโมเนียมเนาะ สำหรับยาตัวนี้มันเป็นยาเผาไหม้นะครับเป็นยาเผาไหม้ นี่ครับผม มันก็จะใช้ที่เขา อธิบายมาก็จะฆ่าหญ้าดีนกเนาะ ฆ่าหญ้าตีนนกนะครับ กระดุมใบใหญ่หญ้ายางนะครับ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าตายทุกหญ้า นี่นะครับ ให้ดูนะครับรายละเอียดนะข้างหน้าข้างหลังนะครับ ทุกครั้งที่พ่นยานะครับผมอยากให้พี่น้องเกษตรกร ใส่ยาจับใบไปด้วยทุกครั้งนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นสามัญเดียวกันนะครับสองตัวเนี้ย นี่นะครับยาเหมือนกันนะยาเผาไหม้เหมือนกัน ตัวเนี้ยนะครับผมเขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่ายาเส้ง ยาเส้งตัวเนี้ยจะเป็นยากำจัดผักบุ้งนะครับผม สอง สี่ ดี นะครับผม ขออภัยนะครับสองเอ่อสอง สี่ ดี ครับ ดีไดเมทิลแอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียมเนาะสำหรับตัวเนี้ยมันเป็นยาเส้งนะครับใช้กำจัดพวกผักบุ้งนี่เก่งจัดนะ เทียนนาผักบุ้งผักปอดนะครับตัวเนี้ยตายเรียบนะครับ นี่ครับผักบุ้งนะเดี๋ยวผมจะพาติดตามนะหลังพ่นนะครับว่ามันจะตายดีจริงไหมอันนี้คือแปลงของผมเองนะครับผม อ่า ก็โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าวิธีที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดไปที่คลิปวิดีโอแล้วกัน ส่วนวิธีที่สองนะครับผมนู่นเลยครับกำลังเติมยาอยู่นะครับ วิธีการพ่นยา อ่าเขาเรียกว่ายาฆ่าหญ้านะครับผมแบบเผาไหม้นะครับหรือว่าภาษาชาวนาก็คือกามอกโซนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าผมใช้ยาตัวไหนบ้าง ในการกำจัด อ่าตอข้าวข้าวดีดนะครับที่มันขึ้นเนี่ย นี่นะครับผมให้ดูนะครับ เราจะพ่นช่วงไหนนะครับก็คือพ่นช่วงที่ว่าข้าวยังไม่แก่นะครับตอนนี้ข้าวมันสีเขียวอยู่นะครับมันทำน้ำนมอยู่ ช่วงนี้ข้าวจะไม่สามารถที่จะงอกนะครับผม ไม่สามารถที่จะงอกได้ผมบอกไว้เลยนะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ไม่งอกครับผมเราฉีดทันหลังจากที่ผมฉีดไปเนี่ยประมาณสามวันนะครับตายหมดครับผมไม่เหลือ ไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียวนะครับที่เห็นต้นสูงๆอยู่เนี่ยครับไม่ทันได้ร่วงโรยแน่นอน ก็เป็นวิธีที่ผมใช้มาทุกๆปีนะครับแล้วได้ผลนะได้ผลสูงด้วยสำหรับการกำจัดข้าวดีด นะครับพี่น้องเกษตรกรที่ ติดตามช่องผมนะครับก็จะเห็นว่า ผมจะทำคลิปบ่อยนะเรื่องการฉีดยาเผาไหม้นะครับเดี๋ยว เราจะตัดไปดูช่วงนะครับว่าผมใช้ยา ยี่ห้ออะไรนะครับในการพ่น แต่ผมบอกเลยถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับที่หายาไม่ได้ยี่ห้อเดียวกับผมเนี่ยให้ท่านใช้ยาที่เป็นยา ฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้นะครับแบบใกล้บ้านคุณนะครับแบบไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโดรนตอนพ่นกันดีกว่าอ่านู่นครับผม โดรนพ่นยาก็ นี่ครับผมทำหน้าที่ของเขาเต็มรูปแบบนะครับผม พ่นผมให้ครอบคะนาไปด้วยเลย สำหรับโดรนพ่นยานะครับ นี่นะครับคะนาเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาฉีด ก็คือฉีดไปพร้อมกับข้าวดีดเลยนะครับเพราะมันเป็นยาเผาไหม้ ทุกอย่างก็ไม่เหลือนะครับ แล้วผมจะบอกพี่น้องเกษตรกรอีกอย่างนะครับผมถ้าพี่น้องเกษตรกรที่พ่นยาเผาไหม้แล้วพื้นดินไม่ได้แห้งสนิทแบบผมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้แห้งสนิทอย่างเงี้ยถ้ามันมีความชื้นอ่ะพี่น้องเกษตรกรต้องรีบตีนะครับหรือไถ เพราะว่ายาเผาไหม้เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเพียงแค่ฆ่าลำต้น นะครับต้นข้าวเฉยๆเขาจะไม่อ่าเดี๋ยวเขาก็แตกนะครับแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเขาก็แตกเราต้องรีบกำจัดนะครับก็คือโดยการไถหรือตีเนาะ แต่สำหรับกรณีที่ดินไม่มีความชื้นนะครับแบบผมเนี่ยดินแตกและแห้งเลย ดินแบบแข็งเป็นหินเลยเงี้ย ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผมพ่นแล้วก็พ่นเลยปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับผมให้เขาตายแล้วก็เป็นปุ๋ยในพื้นนาต่อไป นะครับตรงนี้นะเป็นเทคนิคนะครับผมเป็นเทคนิค แล้วผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าต้องเป็นยาเผาไหม้เท่านั้นนะใครอย่าใช้ดูดซึมนะครับเพราะถ้าใช้ดูดซึม ดิน ของพี่น้องเกษตรกรจะมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพนะครับก็คือถ้ามันเสื่อมสภาพเมื่อไหร่ ข้าวเรานะครับก็จะแก่นไม่โตนะครับไม่สมบูรณ์นะตรงนี้ก็ ให้พี่น้องเกษตรกร เน้นย้ำไว้ด้วยนะครับผม นี่นะครับให้ดูบริเวณที่พ่นนะครับ วิธีที่สามนะครับ การย่อยสลายฟางอันนี้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะ แนะนำซึ่งการย่อยสลายฟางอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า มันใช้กำจัดข้าวดีดได้ จริงนะครับแต่มันจะได้น้อยกว่าสองวิธีที่ผ่านมา ตัวแรกนะครับที่ว่าเราจะเลือกใช้ย่อยสลายฟางก็คือจุลินทรีย์สำเร็จรูปนะครับสำหรับตัวจุลินทรีย์สำเร็จรูปเนี่ย ผมจะบอกว่า ผมจะใช้ในกรณีที่ เวลาในการเตรียมดินมีน้อยนะครับก็คือเราไม่มีเวลามากพอ เราอาจจะมีเวลาแค่ครึ่งเดือนนะครับเราถึงจะใช้ตัวนี้ สำหรับจุลินทรีย์สำเร็จรูปเนี่ย ที่ผมใช้อ่ะผมจะบอกเลยผมใช้ใน Facebook นะผมพิมพ์ไปเลยนะครับที่เขาจะมีขายนะครับเป็นยี่ห้อไบโอ ห้าดาวไบโอสิบดาวนะผมสั่งพวกนั้นมาใช้นะครับผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะผมเป็นเกษตรกรคนหนึ่งนะครับที่ซื้อมาใช้เหมือนท่านอื่นๆแหละ นะครับ แต่ในรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าผมผมใช้ตัวที่สองเนี่ยเพราะว่าผมมีเวลาเตรียมดินประมาณสองเดือนกว่านะครับผมเลยใช้ตัวนี้ ก็คือ กากน้ำตาลยูเรีย อี เอ็ม สามตัวนี้นะครับฟางย่อยแน่นอนครับผมฉีดแล้ว นะครับไม่เชื่อนะดูเลยครับ ฟางนี่ย่อยหายไปหมดแล้วครับเป็ดมันเหยียบด้วยนะครับมันไซด้วยแล้ว มันมีความชื้นนะครับนี่นะครับเห็นไหม ไม่เหลือครับผม ย่อยดีสุดๆเลยนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ จุดเนี้ยที่มันไม่ย่อยนะแต่มันผุแล้วนะครับเพราะว่า เขาไม่โดนน้ำเขาไม่โดนน้ำท่วมนะครับเขาก็เลย ไม่ค่อยย่อยแต่เขาเปื่อยยุ่ยแล้วครับพอโดนน้ำอีกทีหนึ่งนี่ก็สลายนะครับสลายเป็นผงแล้ว อ่านี่นะครับ ตัวเนี้ยเป็ดมันย่ำนะครับมันย่ำจมน้ำก็แทบไม่เห็นแล้วเป็นฝุ่นไปหมดแล้วครับฟาง โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับการนำเสนอเนาะผมอาจจะตัดคลิปนะครับอาจจะมีคำพูดซ้ำๆกันระหว่างคลิปจริงกับ คลิปที่ว่าพูด แนะนำนะครับให้เห็นภาพ ก็ขออภัยด้วยนะนะครับถ้ามันซ้ำหรือว่าประการใดนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามนะครับช่อง YouTube ร่มโพธิชาแนลของผมนะครับเดี๋ยวถ้า มีความรู้นะครับเทคนิคดีๆแนวทางดีๆผมจะเอามาถ่ายทอด ให้พี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดติดตามนะครับผมให้กำลังใจนะครับ ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อ่าเรื่องต่อมานะครับวิธีที่สามก็คือ การกำจัดข้าวดีดโดยการพ่นยาย่อยสลายฟางนะครับ ก็คือยาย่อยสลายฟางนะครับที่ผมใช้เนี่ยผมจะบอกเลยว่า ถ้าเราเร่งนะครับผมเร่งระยะเวลาก็คือมีเวลามีระยะเวลาที่น้อยนะครับในการทำนาผมจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ใช้ ยี่ห้อนะที่ผมใช้เลยผมบอกเลยนะครับผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะผมบอกไว้ก่อน ผมสั่งมาใน Facebook นะครับผมก็ท่านก็พิมพ์ไปจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางนะครับเขาขึ้นยี่ห้ออะไรท่านก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะส่วนตัวส่วนตัวผมอะผมใช้ของไบโอ นะครับไบโอห้าดาวสิบดาวนะครับผมที่ผมใช้อยู่นะ แต่ตอนหลังเนี่ยผมอย่างรุ่นเนี้ยผมไม่ได้ใช้ไบโอนะครับผมใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับจำไว้เลยปุ๋ยยูเรียนะครับผสมกับ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลนะครับเอามาพ่นนะครับใช้ย่อยสลายได้เหมือนกันนะผมจะเดินดูว่า ฟางนะครับแทบไม่มีเลยนะครับนี่ ฟางครับที่เหลือก็คือเหลือบริเวณที่ว่ามันอยู่ มันอยู่บนต้นนะครับ ที่มันจมน้ำอยู่เนี่ยมันย่อยไปหมดเลยครับนี่ให้เห็นเนี่ยเห็นไหมครับ ฟางย่อยย่อยนะครับเปื่อยหมดแล้วครับผมย่อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับที่ว่ามันอยู่ตรงนี้คือไม่มีนะครับแทบไม่เห็นฟางแล้วนะ คือรุ่นนี้ผมใช้สามอย่างนะครับปุ๋ยยูเรีย อ่าปุ๋ยยูเรียเราเนี่ย ผสมกับ อี เอ็ม ผสมกับกากน้ำตาลนะครับ ส่วนส่วนผสมไม่มี อะไรแน่นอนนะครับก็กะกะเอานะผมก็กะกะเอาเพราะว่ามันก็ไม่ได้อันตรายต่อ ต่อดินเนาะเราใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราถนัดเลยตรงนี้ครับค่าใช้จ่ายต้นทุนก็ไม่สูง ก็ ก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับแต่ถ้าใคร อ่าใครอยากจะมีเวลาที่ว่าน้อยนะครับไม่ถึงเดือนอยากจะหมักฟางก็ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นพวก จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางนะครับก็สามารถหาได้ ใน Facebook โอเคนะครับผม สามวิธีก็จบกันไปเลยนะครับสำหรับ วิธีการ ย่อยสลายข้าวดีดอันนี้ผมพาให้ชม แปลงจริงเลยทั้งเนี้ยเป็ดมันจะเดินนะครับมันจะเดินโล่งเลยมันจะย่อยไปหมดเลยครับเป็ดมันไซส์ด้วยแล้ว อ่ามันก็เดินเหยียบกันไปเหยียบกันมานะครับจุลินทรีย์มันก็เนี่ยนะครับแทบไม่เห็นเลยนะจุลินทรีย์เขาก็ทำงานได้ดี แต่อีจุดเนี้ย เนี่ยจุดเนี้ยมันฟางมันจะค่อนข้างเยอะแล้วมันจะค้างนะครับมันจะไม่โดนน้ำมันเลยไม่ค่อยย่อย อีตรงไหนที่น้ำท่วมดีคือย่อยย่อยดีจัดแต่แค่นี้ก็พอแล้วครับผม ถ้าผมใส่น้ำอีกรอบเนี่ยเพราะว่าฟางเนี่ยมันผุหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ยฟางจะผุหมดแล้วครับ พอเราใส่น้ำอีกรอบนึง ไถนะครับเป็นปุ๋ยปุ๋ยชั้นดีเลย ปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับผมก็ ฝากไปด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับสำหรับช่อง YouTube นะช่องเล็กๆของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ วันนี้ก็สวัสดีครับ